สวัสดีครับ ผมแอด JF นะครับ วันนี้มาดูกันนะครับว่า สิ่งที่เราเคยทำเนี่ย ส่วนใหญ่ให้เห็นคือจะเห็นแต่ความเงา วันนี้เราจะมาโชว์ความด้านนะฮะที่ ขัดแย้งกับคันอื่นๆมากนะครับ แต่คันนี้ลูกค้า request เลยว่า ทำไงก็ได้อยากให้ด้าน ก็เลยจัดไปครับ คันนี้เป็นสีดำเป็นแลกเกอร์ด้าน เดี๋ยวเรามาชมครับว่า แลกเกอร์ด้านเนี่ย คันนี้มันนวลตาแค่ไหน นะครับ เรา คันนี้ก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมคันนี้เป็นดำเงานะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยอยากได้ภายนอกให้เป็นด้านนะครับ เราก็ เก็บใหม่หมดเลย เป็นเคลียร์เป็นแลกเกอร์ด้านของเราเนี่ยต้องบอกกันว่ามันมี2อย่างด้านสนิทนะครับ ด้านสนิทแบบหน้าแบบนั้น เอาไม่ใช่เหรออ๋ออย่างผมนี่ยังกึ่งด้านกึ่งเงา ยังกึ่งด้านกึ่งเงาอันนั้นคือด้านสนิทครับนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คือต้องบอกว่า2อย่างนี้ เป็นข้อแตกต่างให้สำหรับลูกค้าเลือก คือเป็นด้านพลาสติกแบบพลาสติกเลย ด้านแบบด้านร้อยเลยคือแบบพลาสติก แต่ด้านร้อยเนี่ยข้อเสีย ของด้านสนิทเนี่ยปัญหามันก็คือเวลาเราล้างเนี่ยมันจะล้างยากนิดนึง เพราะว่าไอ้คราบที่มันฝังแน่นนะมันจะไปเกาะลึก แต่ผมเลือกถึงว่าให้เป็นกึ่งด้านกึ่งเงา มันจะมีความลื่น เดี๋ยวตอนเสร็จผมจะลูบให้ดู เพราะว่าตอนนี้สีมันกำลังเซ็ตนะครับ แต่เรามาโม้หน่อย ว่าเราอะ เงาเราก็ทำได้นะ นี่ด้านเราก็ทำได้นะฮะ แต่ถ้าอยากได้ด้านแบบนั้น ต้องไปหาช่างภาพครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคันนี้จะมีชิ้นอื่น อย่างเช่นพวกคิ้วโป่งล้อพวกอะไรพวกนี้จะเป็นเงานะฮะ ก็จะขัดแย้งกันนิดนึง แต่เราก็จะให้มันผสมแล้วมันมิกรวมกันได้เป็นอย่างดี นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้ชมกันครับว่าคันนี้สวยงามแค่ไหน ไปแอบส่องเลยไปแอบส่องเลย